สวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่ในคลิปนี้นะครับแล้วก็สวัสดีลูกดวงทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับใน Mutaru Channel นะครับคลิปนี้นะครับจะมีหัวข้อว่าเรื่องราวดีๆในเดือนตุลาคม 2567 นะครับก่อนอื่นใดนะครับคลิปนี้เป็น Pick a Card นะครับอยากให้ทุกคนนะครับได้ลองตั้งจิตนะครับเลือกไพ่นะครับ ทั้งหมด3กองนะครับอย่าไปคิดนะครับว่าไพ่สีไหนมันกาลกินีหรือว่าอะไรยังไงไม่เป็นไรเราชอบไพ่อันไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับให้เวลาของทุกคนนะครับได้มองในไพ่ก่อน ว่า ไพ่ไหนดึงดูดมากที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดนะครับในเรื่องของคำทำนายนะครับโดยการใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ Oracle อย่าไปคิดถึงในเรื่องที่มันจะต้องเป็นไปหรือเราจะต้องไปนึกว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ขอให้เราวางจิตลงไปครับ ตั้งจิตดีๆ เลือกไพ่หนึ่งกองนะครับ ปล่อยวางจิตลงไปสบายๆก่อนนะครับเดี๋ยวพี่บอมนะครับจะค่อยๆเปิดไพ่ทีละหนึ่งกองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วหลับตาครับ โอเคครับตอนนี้นะครับทุกคนก็น่าจะได้เลือกไพ่ไปแล้วหนึ่งกองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเฉลยทีละกองว่า แต่ละกองมีความหมายว่ายังไงบ้าง ในหัวข้อที่มีชื่อว่าเรื่องราวดีๆในเดือนตุลาคม 2567 นะครับมาเริ่มกองที่1นะครับ โอเคกองที่1นะครับ กองสีฟ้านะ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มีอะไรอยู่บ้างนะครับในเดือนนี้ Justice นะครับสิ่งที่เรานะครับ ได้ตัดสินใจไป อะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ มองว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ไพ่ตกขึ้นว่าแบบเราจะมีหัวคิดที่คิดออกสักที แล้วเรามีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆจริงๆ ไม่ว่าตอนนี้นะครับคุณเจออะไรอยู่ปัญหาที่ตัดสินใจไม่ได้นะ บอกได้เลยนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับคุณจะได้เจอเรื่องราวที่เขาเรียกว่ามหัศจรรย์ก็ได้ครับ เป็นเรื่องราวที่เหนือความคาดหมายของตัวคุณเองนะครับคุณได้ไพ่พ่อมดนะครับเป็นตัวช่วยแล้วคุณจะมี Ace of Wands นะครับที่มองถึงในเรื่องของความคิดรวมถึงสติปัญญาที่ แตก ขนาดออกมาได้เรื่อยๆด้วยซ้ำไม่ว่าคุณนะครับกำลังจะทำอะไรอยู่หรือจะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆอะไรนะครับบอกได้เลยครับว่าดวงของคุณนะครับจะนำพาคุณไปในความสำเร็จที่ดีงามมากๆขอดูไพ่ต่อนะครับในกองที่2ของ Lucid Dream นะครับ เขาบอกว่าให้คุณนะครับได้ใช้คำพูดได้มองถึงในเรื่องของความเป็นจริงให้มากที่สุดคุณมีเกณฑ์ก้าวหน้าไปสู่เรื่องราวใหม่ๆนะครับ มองถึงเรื่องของความก้าวหน้าของอาชีพการงานก็ได้นะถ้าใครนะครับที่ได้มองถึงความก้าวหน้าอยู่ จะมีช้อยส์ให้คุณเลือกนะครับหรือให้คุณตัดสินใจในสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นนะครับ รวมถึงว่าคุณจะรักตัวเองมากขึ้นอย่างจริงจัง ตอนนี้นะครับไพ่มีเท้าขึ้นเยอะมากๆถึง3ใบนะเปิดมา6ใบเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของกองเนาะจะบอกว่าการงานของคุณนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรวมถึงใครมองงานใหม่อยู่ คุณลุยเลยครับคุณจะได้เรื่องราวดีๆ ขอเปิดต่อนะครับ แล้วกองที่1เนี่ยมีเรื่องราวดีๆหรือว่าเรื่องอะไรอีกบ้างไหมอุ๊ยไพ่ Magician ซ้ำไพ่ Magician ขึ้น2ใบพร้อมๆกันเนาะในกองเดียวกันนะครับคนละสำรับ โอ๊ยคุณได้เฉลิมฉลองกับสิ่งใหม่ๆแน่ๆเลย สำหรับคนโสดนะครับแอบกระซิบว่าอาจจะมีข่าวดีนะในเรื่องของคุณจะได้เจอคนใหม่ๆจากคนร่วมงานนะครับ คุณจะมีหัวคิดที่โลดแล่นมากๆรวมถึงว่าไพ่กองแรกเนี่ย แอบน่าอิจฉานิดนึงเพราะว่าคุณรู้สึกว่าแบบ คุณเหมือนเก็บกักพลังงานต่างๆรวมถึงแบบคุณได้นึกถึงสิ่งที่แบบว่าอยากจะเป็นจริงอยากจะให้ความฝันครั้งนี้เป็นจริงหรือคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณได้เริ่มต้นแน่ครับในเดือนตุลาคมนี้แล้วสิ่งดีๆนะครับเขาเรียกว่าหัวมันจะไปได้ไกลกว่าเดิมรวมถึงว่าแบบอะไรก็แล้วแต่เป็นสถานการณ์รอบๆตัวเนี่ยคุณจะได้พบแสงสว่างปลายอุโมงค์จริงๆไพ่กองหนึ่งเลิศมากเลยครับจะบอกถึงเรื่องของแบบสิ่งใหม่ๆที่ดีเนาะแล้วถ้าสมมติคุณได้เปิดรับพลังงานนี้ไว้นะบอกเลยครับว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ธรรมดาจริงๆ เด่นมากในเรื่องของการงานและความสำเร็จนะครับในกองที่1อยากจะบอกให้คุณนะครับได้เปิดกับรับกับพลังงานดีๆเอาคำว่า self ขึ้นมาใช้เป็นอันดับแรกนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณ self love มากเท่าไหร่นะครับสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณมากเท่านั้นขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่1โชคดีนะครับแล้วก็ บอกเลยครับว่าเดือนหน้าเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนขอให้คุณโชคดีนะครับ มาถึงคนที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกองสีส้มนะครับ ตอนนี้นะครับไพ่กองที่2เนาะเรื่องราวดีๆในเดือนตุลาคม2567เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรกันนะมาเปิดไพ่กันดีกว่า อารมณ์มา1ใบนะ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณไม่คาดคิดสิ่งที่คุณแบบไม่ได้ หวังมาก่อนนะหรือว่าแบบรวมถึงการเปิดใจของคุณเนาะ มองว่าแบบคุณจะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆหรือเปล่าเอ้ย คุณมีเกณฑ์ได้กลับไปเคลียร์ในเรื่องของปัญหาเดิมๆหรือว่าปัญหาที่ต้องแก้ไขนะในเดือนหน้าเนาะ สิ่งนั้นมันเป็นเรื่องราวเก่าๆหรือว่าเรื่องราวของคนเก่าๆหรือเปล่านะที่คุณกำลังมองหรือว่านึกถึงเขาอยู่นะ ถ้าใช่นะครับ จะได้มีเกณฑ์พบปะกับเรื่องราวเก่าๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานแต่ถ้ามองจากไพ่จริงๆจะมองถึงในเรื่องของสิ่งที่เรานึกถึงหรือเราแบบรู้สึกถึงมากกว่าอันนั้นผมมองว่าน่าจะเป็นคนเก่าๆหรือเปล่านะถ้าเราได้ไปเคลียร์เรื่องราวกับคนเก่าๆเนาะที่เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าเนี่ยมองว่าจะเป็นสิ่งดีๆเนาะที่เรานะจะได้แบบกลับไปแก้ไขมันเนาะเดี๋ยวเราขอดูไพ่ต่อนิดนึงสิ ว่าไพ่ Lucid Dream จะบอกว่าอะไรไพ่หล่นเก่งมากวันนี้ โอเคหล่นมาหนึ่งใบ เขาอาจจะเข้ามาหาเราเองก็ได้นะ อาจจะเป็นโอกาสใดๆเนาะหรือว่าโอกาสต่างๆเนาะที่เราเหมือนเรารอคอยมันมา ถ้าเรารออะไรอยู่นะ ไพ่ Page of Swords ใบเนี้ยอุ๊ย โอ๊ยจับได้ The Star เอาง่ายๆเลยครับสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะครับ มองว่าจะเด่นในเรื่องของความรักแล้วก็เด่นในเรื่องของเสน่หา แต่จะเป็นจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆเนาะรวมถึงคนเดิมๆที่เหมือนเขารู้สึกผิดและเขาจะเข้ามาหาเราหรือเปล่า ถ้าใช่นะครับแล้วคุณเปิดใจนะ คุณลองคุยกับเขาดูสิครับความหวังของคุณนะลึกๆแล้วคุณก็ยังเหมือนรอเขาอยู่ถ้าคุณรอเขาอยู่หรือรอเขาติดต่อกลับมาเนี่ยในเรื่องของคนรักนะโอ้โหไพ่กองนี้เด่นในเรื่องของคนรักมากๆเลยคุณฝังใจอะไรอยู่ไหม ถ้าคุณรู้สึกว่ายังโกรธแค้นเคืองโกรธอยู่นะจะบอกเลยว่าให้คุณตั้งสติแป๊บหนึ่งแล้วคุณจะได้แบบมีแสงสว่างที่มันฉายออกมาจากตัวคุณ เหมือนตอนนี้ครับหรือว่าในเดือนที่ผ่านๆมานะคุณเหมือนได้หยุดพักไปในเรื่องนี้หรือเปล่า แต่เขาจะติดต่อกับคุณมาหาครับ เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะครับในเรื่องของแบบไซโคใหม่ๆรวมถึงเรื่องราวดีๆที่เขานะครับเหมือนจะเข้ามา เหมือนอยากจะมาขอโทษคุณหรืออยากจะกลับเข้ามาหาคุณรวมถึงนะครับถ้าใครมีสิ่งแวดล้อมที่รู้สึกว่า toxic อยู่หรือว่าเหนื่อยใจอยู่นะครับเดือนหน้านะครับหรือเดือนตุลาคมเนี่ยมีเกณฑ์ได้ปลดล็อกในเรื่องของดวงชะตามากๆเลย ไม่ว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดือนตุลาคมนั่นแหละจะเป็นเดือนที่คุณสามารถใช้เสน่ห์ของตัวของคุณเองนะครับได้เริ่มต้นใหม่ได้กับบางสิ่งบางอย่าง มองว่าถ้าใครนะครับรอคนรักเก่าติดต่อกลับมาอยู่ แล้วมีเกณฑ์จะได้คุยกันจะสมหวังแน่ๆเลย ก็ถ้าใครนะครับรู้สึกว่าเครียดอยู่หรือว่ารู้สึกตอนนี้นะครับเดินไปทางไหนไม่ถูกนะครับให้ตั้งสติสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาสตาร์ทกองนี้นะครับจะเด่นในเรื่องของการรอคนคนหนึ่งติดต่อกลับมาอยู่นะครับ หรือรวมอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานและการเงินใครที่รู้สึกว่าช็อตมาเนี่ยเดือนนี้นะครับมีเกณฑ์ได้ปลดล็อกนะครับหรือมีเกณฑ์ได้ทำอะไรเพิ่มเติม แต่มองว่านะครับกองนี้นะครับต้องใช้สติเล็กน้อยนะครับรวมถึงว่าเราต้องเปิด intuition หรือว่าเปิดมุมมองมากๆให้กับตัวของตัวเองแล้วคุณจะเป็นคนที่มีความโชคดีนะครับกองที่2กองสีส้มมาถึงกองสุดท้ายนะครับกองสีชมพูนะครับใครที่เลือกกองสีชมพูอยู่เป็นกองที่3นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเรื่องราวดีๆในเดือนตุลาคมเนี่ย มีอะไรบ้างที่คุณจะได้เจอกับเขา เปิดไพ่นำก่อนทัก3ใบเนาะ ว้าว เขาบอกว่าตอนนี้นะครับ มุมมองของคุณเนาะหรือว่าสิ่งใดๆที่เป็นเซนส์ของคุณนะครับ เหมือนชีวิตคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่าง มันได้จบเรื่องราวที่รู้สึกว่าเหนื่อยๆไปแล้ว แล้วคุณนะครับ มีเกณฑ์จะได้พบปะกับคนใหม่ๆ คนที่รู้สึกว่ามันควรค่ากับคุณ คนที่รู้สึกว่าเขาดีกับคุณ คนคนนี้นะครับ มีเกณฑ์ได้เจออยู่2อย่าง 1นะครับ จากโลกออนไลน์ หรือจากการเดินทางของคุณนั่นเองนะครับทำไมเด่นเรื่องความรักอีกแล้วล่ะ แต่ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นเด่นในเรื่องของการงานที่คุณรอคอย หรือว่าการเงินของคุณนะครับ ที่คุณได้ไปขอพรมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ไพ่กองนี้นะครับ จะบอกเลยว่าตัวคุณเองนะครับ เป็นคนที่เหมือนว่าจะแบบไม่เอาอะไรในเรื่องของความรักอีกแล้ว แต่บอกเลยครับว่าเมื่อคุณบอกไม่เอาหรือปฏิเสธมันแล้วเนี่ย อยู่ดีมันก็เข้ามาเฉยเลย เพราะฉะนั้นนะครับ มองว่าคุณเป็นกองที่มีเกณฑ์ที่จะเจอคนรักได้มากๆเลยใน3กองเนี้ย ถ้าคุณอยากจะขอพรเนาะ คุณลองขอพรองค์พระแม่ลักษมี แล้วก็ช่วงเทศกาลกินเจพอดีเนาะ คุณลองทานมังสวิรัติหรือทานเจก็ได้นะครับ ชีวิตคนจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ไพ่บอกว่าคุณจะมีความกล้ามากขึ้นนะครับ สิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณจะตัดสินใจ สิ่งที่คุณกำลังจะเดินไป ดวงของว้าย ดวงคุณจะได้เจอคู่จริงๆจังแล้วล่ะ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆในเรื่องของคู่ครอง รวมถึงคนรัก ทำไมไพ่กองนี้น่าอิจฉามากๆ แล้วเด่นในเรื่องของความรักจริงๆนะครับ เพราะว่าไพ่ Two Cups นะครับ มาสะท้อนกับ The Lover นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับ เขาขึ้นไปเยื้องกับไพ่ The High Priestess ซึ่งมองว่าในไพ่กองนี้นะ ถ้าจะมูใดๆเนาะ พระแม่อุมาก็ได้ พระแม่ลักษมีก็ได้ เจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรคุณไปเจอกับความรักดีๆนะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสังคมแวดล้อม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้เนาะ มองว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณจะประสบพบเจอกับเขานะ ไพ่นะครับ บอกได้เลยครับว่าความรักครั้งใหม่หรือที่กำลังจะเริ่มต้นกับคุณ จะเป็นรักที่ดีมากๆ รวมถึงว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องการ เป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุด อุ๊ย ไพ่กองนี้คือขนลุกจริงๆนะครับ เดี๋ยวขอดูไพ่ต่อนะครับ ว่าถ้ากองเนี้ยครับ เรื่องราวดีๆเนี่ย เป็นเรื่องของความรักแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกอะ Justice นะ มันเป็นความจริงที่คุณต้องเจอครับ คุณหลีกเลี่ยงความจริงไม่พ้น คุณหนียังไงคุณก็หนีไม่พ้น มองถึงในเรื่องของรักต่างชาติ สะท้อนกับ Death และ Devil นะ รักต่างชาติรักแดนไกลก็ได้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบ นึกถึงหรือคิดถึงคนเก่าๆเนาะ ไม่แนะนำนะครับในเรื่องของคนเก่าๆเพราะว่า ถ้าเป็นเรื่องของคนเก่าๆอาจจะทำให้คุณทุกข์ก็ได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับคำเตือนจากไพ่เนาะอย่าทำอะไรนะครับที่ผิดศีลธรรม หรืออย่าทำอะไรที่รู้สึกว่าเราเหนื่อยรวมถึงว่า ทำปัญหาเล็กๆให้เป็นปัญหาใหญ่ๆจริงๆนะครับมองว่าในไพ่เปิดเนี่ยสวยมากๆเลยแต่คุณเองนะครับค่อนข้างมีความแบบ ชอบคิดมากหรือรู้สึกเยอะไปเองถ้าคุณนะครับเปิดใจจริงๆให้กับเรื่องของความรักหรือหัวใจของคุณก็แล้วแต่ คุณอย่าเอาเรื่องเก่าๆมาตัดสินในดวงชะตาของคุณนะครับอยากให้คุณกล้าเปิดใจที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆเพราะว่าความรักของคุณครั้งใหม่เนี่ยมองว่าดีเยี่ยมมากๆแล้วคุณจะได้เจอกับพลังงานที่คุณนะครับได้เจอจริงๆ คุณอยากเจอใครคุณลองขอพรดูนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะปัญหาเก่าๆจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่คิดถึงมันเซตไว้แค่เป็นเรื่องเก่าๆก็พอครับขอให้คุณได้เจอคนใหม่อย่างปังๆและพบกับเรื่องราวใหม่ๆที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปของพี่หมอบอมนะครับเดี๋ยวขอเปิดแถมให้นิดนึงว่าแบบแต่ละกองเนี่ยจะมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกหรือเตือนไหมครับเนาะ ไหนให้ไพ่บอกหน่อยสิ แถม เขาเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าแบบถ้าคุณจะเจออะไรใหม่ๆหรือว่าสิ่งใหม่ๆในกองที่1นะครับกองสีฟ้าคนที่เลือกเนาะเขาบอกว่า คุณสามารถเอามันอยู่อะแล้วก็มันอยู่ในการควบคุมของคุณเองนะครับ จริงๆแล้วนะครับกองที่2อะก็เด่นเหมือนกันในเรื่องของแบบที่บอกว่าเป็นความรักเนาะรักเก่าๆรักที่เก็บออมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยมองว่ามันก็ขึ้นนะครับเพราะว่ามันขึ้นว่า surfing แต่ถ้าขึ้นไพ่ว่าเก็บออมเนาะ อยากจะบอกคุณว่าแบบคุณอย่ารีบร้อนกับความสัมพันธ์หรืออย่าเพิ่งรีบกลับไปคบกับเขานะให้คุณลองคุยดูก่อน นะครับ โอ้ยแต่ไพ่กองที่3ยังบอกเลยนะครับว่า ถ้าคุณได้เจอใครใหม่ๆเนี่ยเขาจะดูแบบชอบคุณและรู้สึกกับคุณมากเป็นพิเศษ ก็จะบอกเลยนะครับว่าทั้ง3กองนี้นะครับดีต่างกันอยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนนะครับถ้าใครรับคำทำนายหรือว่ารู้สึกว่าคำทำนายเนี่ยตรงกับตัวเองนะ ก็ขอให้มันเกิดขึ้นจริงนะครับ ส่วนคนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันยังไม่ได้มีใครเลยพี่บอมอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้ได้เจอคนดีๆรวมถึงในเรื่องของข่าวดีนะครับประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ได้พบกับดวงชะตาที่ดีนะครับเหนือความคาดหมายของตัวคุณเองนะครับโชคดีนะครับเราพบกันใหม่ครับผม